พี่เวียเคยมาไหม พี่เวียกับพี่โฟมมาแล้วไหนเต่าอยู่ไหนเนาะ เห็นเต่าไหมเนาะน้ำพูดอยู่ หลบพ่อไม่ก็ปีนเขาตั้งผลก็ได้เห็นบ่
อือฮึอืมอ๋อ
เพราะว่ามันมีที่ลานจอดรถ
เออ
ถ้ายามแลงน่ะดีที่สุดแล้วพ่อ
อืม ไม่ร้อนไง
อืม เออเห็นเต่าไหมเนาะ อืมเต่าใช่ไหมใช่เต่าไหมน่ะหลังเต่าไหมน่ะ
ใช่
อืมหลังเต่าเห็นเต่า
ถ้างั้นอ่ะต้องเดินลงไปข้างล่างก็ได้ค่ะ
อืมเห็นหัวเต่าบ่ เห็นบ่ คุณ โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ด้วย
อืม ไปดูไก่ปะ
แล้ววิ่ง วิ่งค่ะ
อืม
หนาขึ้น
ถอดแมสก็ได้ค่ะแม่
โอ้มัน
แม่ถอดแมสก็ได้
น้ำมันสิ
งั้นพ่อถอดแมสให้ไหม
ไก่
ค่ะค่ะค่ะอ่ะอ่ะ คล้องคอไป
ย้อนแสงนะ
นู่นไปดูไปดูไปไปพ่อพาไปดู
เห็นไหม
มามาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ค่ะ ทางไหนทางไหน เดินไปตรงนี้ค่ะอู้ไก่ตัวใหญ่เลยค่ะ ไก่ตัวใหญ่เลยอ่ะเห็นไก่ไหมคะ ด้วยไปไปไป เห็นไหมตัวใหญ่ไหม ไก่ใหญ่ไหมพอ ใหญ่ไหมคะ ว้าว โอเค น้องฟอหันหน้ามาค่ะ
วิ่งก่อนเลยคะ
โอ้
ต้องจับไว้
หึ
หน่อยไม่หัวไปด้วย
อยู่ใส่หัวแดง
เออหัวแดงไปยัง
อ่ะไปไปทางนี้ค่ะ
ไปยังไงเร็ว
มาค่ะมาค่ะ มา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 
มาแล้ว โอ้ยถูกแท้
หึ
โอ้นกนก
แต่กี้ต้นไม้บ่ทันได้ใหญ่ปานนี้เรามานั่งเซาเมื่อยนำหมู่นี้เลยอะเนาะ
เออต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวคือแบบบ่ใหญ่ปานนี้วะเนาะ
แต่แต่กี้อั่นแดดนี่เรามานั่งพักนี่ ไปนู่นนู่นไปทางโน้น
ต้นมะพร้าวคือดีใช่ไหม
เออ
เนาะ
ร่มรื่น
ปลูกอยู่นาจั่งซี้คือสิดีแท้วะ เนาะ
วิ่งไปวิ่งวิ่งไป
อืม
วิ่งดูเลย
ข้างล่างนี่คือดีเนาะ
แต่ว่ามันมันเป็นแต่เย็นดีนะพ่อเนาะ
อืม
มันมีมันมีปลาด้วยกัน
เย็นเบิดมื้อเลยเดะนี่
ตรงนี้ก็มีปลานะพ่อ
เหรอ ไปฮะไปอ้อมอ้อมไปทางนู้นอ้อมไปทางนู้นอ้อม มันมีไก่ด้วยตรงนี้แหละเอาเอาเอาไป ไม่ต้องไปจับนะคะไม่ต้องไปจับค่ะ
ไปดูทางโน้นสวย
ผู้ดีไปปลูกนี่เนาะ อยู่นาเนาะพื้นที่หน่อยๆเนาะ โอ้ไปดูไก่เยอะเลยค่ะ
เมื่อกี้บอกไงจะเป็นสุกยุ่น ไฮเทคน่ะ
เอาเหรอ ของทำไมเขาเนี่ย
สุกแล้ว
โอ้ไก่เยอะไหม ไก่เยอะไหมยังพอ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าค่ะเออ ทุจ้าไม่ต้องไปจับนะคะเดินดูเฉยๆดูเฉยๆได้แต่ไม่ต้องจับ เอาไปไปยืนตรงนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ไป อ่ะยืนยืนหันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาค่ะ
จะตายจะตาย
<laughs> นั่งงั้นเหรอคะ
ไม่เก็บเพราะว่านั่งกับไก่ที่ละ
อืม อืม อู้ไก่เยอะเลยค่ะไก่เยอะไหมไม่ต้องจับค่ะไม่ต้องไปจับหรอก
หนูไปยืนตรงนี้ดิ นี่นี่
อืม
ไปเดินทางโน้นก็ได้หนึ่ง
ไปยืนตรงนี้
ฝั่งโน้นน่ะ
ใจนั่ง
<laughs> คุณถ้าคุณกับนางหรอก
ไปเจอทางนู้นเยอะเลยไปทางนู้นปะข้ามไปทางนี้เลยปะ นู่นเพียบเลยไป เอากระต่าย
โน่นโน่นโน่นไก่อยู่ตรงโน้นอ่ะ
ไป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 ถ่ายรูปกับกระต่ายทองคำก่อนไป ว้าวอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาค่ะ
นั่งมาค่ะ
หันหน้ามาค่ะ
กอดคอกอดคอกระต่ายเลยค่ะกอดคอเออ
อืม
เยี่ยมด้วยค่ะ
เอ้ยเอ้ยสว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 ยแล้วได้นะ
ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วยค่ะยิ้ม
โอเคไป
เขิน
ไปไปค่ะ อ่าค่ะค่ะกระต่ายค่ะ
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ไปดูโอ้นั่งงี้เหรอคะเอาไปไปไป
นั่งอ๋ออ๋อนั่งไง
โอ้ย
ค่ะ
นั่งชีเยีย้
โอ
นั่งขายใช่ไหม
ไข่เยอะเลยค่ะ ไข่เยอะเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเลย
แงออกแล้วนะ
นะ
แม่ไม่เดินไปทางนี้ก่อน
โอ้ยไก่สวยตังมาทางโน้นค่ะ มาทางโน้นค่ะ ทางนี้นี่ไก่
นี่นี่ไปดูไก่
อ้อมนี้อ้อม
ตัวใหญ่ฝั่ง
ตัวใหญ่
นี้อ้อมนี้
นี้
ตัวใหญ่ทางนี้ก่อนแล้วเอาเดินอ้อมทางนี้
ก็ได้ อ้อมนี้ก็ได้
อ่ะค่ะไปไปไป
โน่นเต็มเลย
เห็นไหมเห็นไหมคะ
โน่นทางนี้นี่เห็นไหม
นี่นี่น้องพอดูทางนี้ดิ น้องพอไก่เต็มเลยค่ะ ไหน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  ดูดิ ไม่ต้องจับนะคะยืนดูเฉยๆไม่ต้องจับ
จะด้วย
อืมนู่นนู่นนู่นน้องพอดูทางนู้นดิ เห็นไหมเต็มเลยนู่นน่ะ ไก่เยอะไหมคะ
ปวด
เยอะไหม
แม่ปวด
อืม ไหน
ด้วย
อ๋อตำรวจมีตำรวจ
ไหน อ๋อตำรวจ
อืมทหารค่ะทหาร
บัว
บัวอันนี้อะไร
ที่ดู
เสือ
เสือ
นี่ของพอมีช้างด้วยช้างตัวใหญ่ไหม อันนี้คืออะไร
โอ้น้องพอ
ช้างเหรอคะ
สาธุก่อนสาธุก่อนลูก สาธุก่อน หันหน้ามาค่ะสาธุลูกก่อน ไป
แม่ใจ
ไก่สีอะไร สีขาวไก่ไก่เงิน
แม่กินบอล
<laughs> น้องพอนุ่นเยอะเลย
สำเนียงได้เลย
พอพอ พอ พอ
วิ่งทำมือวิ่ง ทำมือวิ่ง มันวิ่งยังไงวิ่งออกกำลังกายต้องทำยังไงมีหมูด้วยอ่ะเห็นหมูไหม
ไม่ไม่เดินอ้อมอ้อมไปนู้นไหมแล้วก็อ้อมไปทางนู้นแล้วก็ไปเจดีย์แล้วก็กลับเลยปะ ดีไหม ไป
ไม่ต้องจับลูกไม่ต้องจับดูให้
ไม่ต้องจับดูเฉยๆค่ะ ไม่ต้องจับหรอกดูเฉยๆมีหมูอุดๆด้วยเห็นไหม เห็นไหมคะ ไป อันนั้นตัวอะไรอ่ะ หมูอุดเหรอคะ เอาไปไปดูตรงนู้นไปดูนู้นไป
อุด
ไปแม่เดินเดินไปทางนู้นแม่ไป
มามา มา
อ่ะมาม้าม้าเล็กค่ะ ไปค่ะ ไปไป
กินมัน
<laughs> จริง
เท้า
ไปเรียนนี้ค่ะไปเรียนนี้ค่ะ
ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับ
ใจ
ไก่ค่ะ
พันพันพัน ใจ
ทางนี้ทางนี้นี่เปิ้ล
คือตะกี้พวกน้องโคมากับสะออนเนาะ
อืม อะไรคะ
ทีเกอร์อะไรทีเกอร์อะไร
Tiger Tiger ระวัง Tiger เหรอ
ทีเกอร์อะไรพูดใหม่ tiger
ว้าว เด็กอินเตอร์แล้ว
สำเนียงคือสุดยอดแท้วะ
เด็กอินเตอร์เนาะ
Chicken Chicken
Chicken
ที่เด่น
เบ้
เยอะ
ยสำเนียง chicken แปลว่าไก่
ใจ
อันนี้คืออะไร คือ chicken นะคะ
แต่ตัวผู้อะไรคะฮอตเนี่ย
Chicken Man <laughs> ไปค่ะ ไป ไป ไปหาแม่เร็ว
ใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใจใจ
ใช่
ใจ
โอ้น้องพอ น้องพอ น้องพอดูช้างเต็มเลยค่ะ ดูช้าง ดูช้างเร็ว เห็นไหมเนี่ย โอ้กี่ตัวนับที่นับที่ มีกี่ตัวคะ มีกี่ตัวนับที่ มีกี่ตัวคะ อ่ะไปไปไปวิ่ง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 ไปค่ะ ไปไป
ใส่แต่แอปมันมันก็บ่เนี่ย ปากมันบ่สมจริงคุณบ่เบอร์คุณ เขาเวอร์
เนี่ยไปเอาน้องพอไปมุดใกล้ใต้ไก่ดิ
นี่เอาขี้เอาขี้ใกล้ตัวนี้เอาขี้
มุดใต้ไก่ได้ไหม
บ่ขี่ดอก
เขาไม่ให้ขี่
เขาบ่ให้ขี่ มานี่มานี่อู้ต้องไปหมู่ตัวใหญ่ตัวพอคุณมาทำพุ่นมามาพี่มามาพี่มา
อืม
พอ พอมานี่
ใช่ อ่ะตัดตัดไปของเขาก็ได้ไป มา มา
นี่ ยางไปแบบ
ไปทางนี้ ไปทางนี้ เดินไปตัดไปทางนี้ได้ค่ะ ไปทางนี้ เดินไปทางนี้เลยไป ไปไปเดินไป เดินไป โอเค ไป
นะคะ
ไปโน่นโน่นโน่น
อืมโอ้พุ่นอ่ะไปใกล้ตัวใหญ่มันหลอดทั้งเพ
ดูน้องดูน้อง
ดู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 น้องนี่ลูก
อู้ดูน้องกินนม
ดูน้องนี่ลูก
อู้ดูน้องเนี่ย
จ้ะ จ้ะดูน้องดูน้องนี่น้องกินอะไร
ดูน้อง น้องกินน้ำหรือกินนมคะ
ดูน้องนี่ลูกอ่าดูน้องทำยังไง
ดูน้องค่ะ
น้องทำยังไง
น้องบ๊ายบายหน่อย
มือเรียกน้องเลย
เรียกน้องไปหาน้องสิ ไปหาน้องนี่คะ
อันนี้น้อง
ไปหาน้อง
น้องกินน้ำ
<laughs> ดูน้องนี่คะ <laughs> <chuckles> <chuckles>
อืมต้องไป ได้ตัวใหญ่อยู่พ่อ
อืมโอเคไป
เรียกไปยางตรงไหนนะลูกเดินอ้อมไม่ต้องมาเหยียบ เออนั่นแหละมัน
อืมไป น้องพอไปมุดใต้ไก่ดิไป มุดใต้ไก่นะคะ
มันมุดใต้ไก่มาพี่โพไหม
มุดใต้ไก่ของพี่โฟดิ
นี่เอาตัวนี้มา
อีกสิบอีกอีกสิบปีเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ว่าน้องพอจะ
ไม่
เอานี่มา
ดูได้
เอาไปมุดกับแม่ไปมุดแม่พามุดเร็วไปอ่ะมุดมุดมุดไป
มันมุดคนเดียวก็ได้ อ่ะหันหน้าไปหาพ่อ หน้าหาพ่อค่ะ
โอ้
ยิ้มมา ยิ้มยิ้ม หันหน้ามาค่ะ
ไอ้นะ
ฮะ
ไอ้
โอเค โอเคไปไป
อู้แต่อาหารปลาตรงนี้ก็มีลูก อันนี้ให้อาหารปลาก็มี
อืมดีเลยว่ะ
โอ้พอถ้าผมเป็นหมองหมองกว้างขนาดเจ้าพ่อถ้าคุณ
มองจอดรถเหรอ
เป็นหมองเรียนนั่นน่ะเออหมองเรียนหมองนั่นน่ะ
ช่วงที่นั่นคนหลายนะ
เออ ก็เหมือนอะไรมองนางเรียนนั่นแหละ
อืม
ก็พอไปตรงไก่เงินนะลูก
ไปไก่เงินไก่ทองนี่มีครบเลย ไก่เงินไก่ทองค่ะ อ่ะลอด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 ท้องไก่เงินไก่ทองค่ะ
นี่หันหน้ามา
อ่ะไก่เงินไก่ทองค่ะโอ
ไม่ไม่ถ่ายรูปให้พอหรอ
้ ไหนไหนอาหารหน้ามาค่ะ โอเค โอเคค่ะเอามาไก่เงินมาไก่เงิน
ค่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้
เอามาไก่เงินค่ะมาไก่เงินค่ะ มาลอดลอดไก่เงินไก่ทองค่ะ
ไก่เงินว่าอ่าสวยจังเลยค่ะหันหน้ามาหาพ่อเออ หน้ามาหาพ่อ
ไหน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 หันหน้ามาค่ะ
หันหน้ามาก่อน
โอเค โอเคค่ะมาเลยค่ะ
ก็เออ
ไปไปไปไก่เงินไก่ทอง อันนี้อันนี้อะไรมันจริงคะ
ได้
อ๋อ
ได้ ได้ ทุ
ทุ
ได้
อืมค่ะ
ได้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 คู่
โอ้หลวงพ่อมีปลาด้วยค่ะมาดูปลา ว้าวปลาเยอะเลยอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ
อ้า หันฟ้า
เห็นไหมเยอะไหม
แม่ อ้าไม่มี จอ
ไม่มีอาหารปลาไม่มีค่ะ
หันฟ้า
เยอะไหมปลาเยอะไหม เยอะไหม
เจอ
เออค่ะไปไป ไปทางนู้นค่ะไป
บายบายป้า
ครับ
ได้นะ ได้นะ
ไหนไปไหนคะ มาทางนี้น้องพอมานี่มา อืมไปไปเดินทางนู้นค่ะ ไปดูไปดูไปดูเจดีไปดูเจดีใหญ่ปะ เร็ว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 ไปดูเจดีใหญ่ปะ น้องพอมา
สี่
ค่ะไป
ได้
ได้ได้ใช่ครับไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อุ้ยเหนียวสูง
ทางนู้นไป
อุ้ยทางนี้คนอะไร
ไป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 
นั่งมือเพชรนั่งมือ
อุ้ยปลาเยอะจังเลยค่ะ
ล้างมือตรงไหนยังไม่ต้องล้างไปล้างทีเดียวไป
โอ้นี่เกาะมันเห็นเกาะ
อืม ล้างทีเดียวไป ไปเลย
นั่น
อืม
จ้ะจ้ะ บันทึกภาพอันนางของเราเห็นเนื้อด่าเงี้ยๆจะเอาตรงมัน ทางมันทางมัน ทางหันขามไหมแล้วพยายามพี่น้องหัวรถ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 
โดดโดด
มัน
ข้ามไปทางไหนคะ
นู่นให้ที่เดิม
ที่เดิมไป
โดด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 